สวัสดีค่ะ จิ๊บจาก Knit by Jib ค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็เป็นตอนที่ 4 แล้วค่ะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายในชุดการถักนิตติ้งขั้นพื้นฐานนะคะ ซึ่งในวิดีโอนี้ค่ะ จิ๊บก็จะสอนการจบชิ้นงานค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
การจบชิ้นงานหรือ bind off นะคะ เราก็จะเลือกฝั่งที่เป็นฝั่งห่วงนิดนะคะ ก็คือเป็นเปียแบบนี้นะคะ เริ่มจากเราถักนิดค่ะ 1 ห่วง 2 ห่วงนะคะ ถักนิด 2 ห่วงเสร็จแล้วนะคะ เอาเข็มด้านซ้ายค่ะ เข็มด้านซ้ายนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วก็คร่อมนะคะ ห่วงที่2แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ จาก2ห่วงนะคะ ก็จะเหลือแค่ห่วงเดียวนะคะ ลองดูอีกครั้งนะคะ ถักนิด 1 ห่วงนะคะ ตัวนี้พอเป็น2ห่วงแบบนี้นะคะ เอาไม้ด้านซ้ายค่ะ เกี่ยวที่ห่วงแรกนะคะ คร่อมห่วงที่2ค่ะ ควักขึ้นมา นี่เป็นแบบนี้ค่ะ ลองดูอีกครั้งนะคะ ถักนิดค่ะ เกี่ยวห่วงแรก คร่อมห่วงที่2นะคะ แบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ ทำไปเรื่อยๆให้จบแถวเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะนะคะ แล้วเราก็จะตัดได้นะคะ นี่คือห่วงสุดท้ายใช่ไหมคะ เราก็จะตัดได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะลอยเข้ามาในห่วงแล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นชิ้นงานค่ะ คือชิ้นงานที่เราจบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าขอบเรียบสวยงามนะคะ ซึ่งถ้าเราถักให้ยาวขึ้นนะคะ ก็จะเป็นผ้าพันคออย่างง่ายได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ นิดกับเพร์ลยังทำอะไรได้มากกว่าผ้าพันคอค่ะ อย่างเช่นนะคะ ปลอกหมอนใบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นการสลับนิดเพร์ลนะคะ นิดเพร์ลนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนิดเพร์ลสลับกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเพร์ลค่ะ ก็จะเห็นว่าการถักพื้นฐานง่ายๆเนี่ยค่ะ เราก็ไปทำสิ่งของได้หลายอย่างเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย